วิทยาท่านปลัดจังหวัดท่าน ศึกษาธิการจังหวัดท่านนายอำเภอ มาพูดหน้าเสาธง วันนี้มาทำไม นะงงนะก็วันนี้เนี่ยที่มายาเสพติด อย่างที่สองคือ เดี๋ยวถ้าเลยไปต้องเสียค่าเรียนอีก เดี๋ยวต้องมาชดมือ สามเหลี่ยมทองคำ น้องๆรู้จักไหมปิงปิงของเขาเนี่ย ประมาณ 2,000 ล้านเม็ด ต้นทุนราคาเม็ดละ50 สตางค์ ส่งมาขายเมืองไทยเฉลี่ยปีนึงเนี่ยประมาณหนึ่งของพวกเราเนี่ย500 ล้านเม็ด เฉลี่ยต่อปี ด้วยเนี่ยปีประมาณ 50,000 ล้าน นะที่เอาเงินจากบ้านเราเนี่ย ไปออสเตรเลีย ไปตะวันออกกลาง เนี่ยเพราะนั้นวัน กัมพูชา สามประเทศนี้เนี่ย นะมีทั้งหมด 4,061 หมู่บ้าน สายเอเชีย ถ้าด่านสัพยาหน้าด่านก็เลี้ยวขวาเข้าสุพรรณบุรี แล้วก็ขาแถวหันคา เนี่ยนะขณะนี้เนี่ยข้อมูลเป็นแบบนี้นะข้อมูล วันนี้ก็เลยจะมาขอขอบคุณน้องๆนะน้องๆสแกนเข้าไป จะถามว่าน้องๆรู้อะไรบ้าง รู้ว่ามีการ ขายยาบ้าที่ไหนบ้างรู้ไหม เมื่อวานไปหันคา แต่ว่านี้บอกว่า คนเยอะแยะ นะ ขายข้าวแกงโอ้ย ฟังนะน้องๆนะ อำเภอสรรพยามี7 ตำบล ยาเสพติดเนี่ย ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ช่วยเราว่า